พ่อนารายณ์
ราชบุตรและราชธิดา
ลูกพ่อ
ออกมาเห็นพอดีครับ
ไอ้อธิราชมึงทำอะไรลงไปเนี่ย
มึงทำพ่อแม่กูทำไมฮะ อีดอกดิน
เฮ้ย
อะไร โอ๊ย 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 เจ็บจังเลย ไอ้หนู เจ็บจังเลยนะลูก
อย่า
อย่าทำอะไรลูกฉันนะอย่าทำอะไรเลย
ไอ้อธิราชอย่ากูขอร้องละลูกกูไม่รู้เรื่องด้วยกูขอละ
มึงเรียกกูว่าอะไรนะ
ทำพ่อแม่กูทำไมฮะอีดอกดิน
อย่า
อย่าทำอะไรลูกฉันนะ
นี่ซ้อมๆนะ กูไม่อยากทำมึงแรง เดี๋ยวมึงเข้าไปฟ้องแม่มึงอีก อย่า
ปล่อยลูกฉันนะ
มองหน้ากูให้ทัดกูเป็นคนตัดแขนพ่อมึง
ไอ้อธิราช
ปักตาแม่มึง ถ้ามึงอยากได้คืน กินให้เยอะๆ แล้วก็โตไว้ ไปแล้ว
ไอ้อธิราช
เด็กมันก็มีความแค้นหวังใจชีวิตกับมึงตายเฮ้ยเฮ้ยอ่า
ไอ้อธิราช มึงทำอะไรวะ ไอ้อธิราช ไอ้ราชครู ไอ้เลว
อธิดาน่าสงสาร
ไอ้คนเลว
เป็นอะไรหรือเปล่า
ก็กลายเป็นครอบครัวคนพิการไปแล้ว
เจ็บมากเลย
ผมมองหน้า หันอะไร พี่เสียแขนซ้าย น้องเสียตา ผมต้องรันทดหมดท่าเมื่อเสียทั้งตาทั้งแขน ไม่เป็นไรนะลูก
ต้องสิ้นเนื้อสิ้นตัวกันทั้งผัวทั้งเมีย ไอ้อาธิราชทำเสื่อมเสีย คิดแล้วเมียก็แค้นเราต้องถูกเนรเทศ ออกจากเขตพรหมนคร ต้องจากอาภรณ์ยี่พวกที่นอนคู่กันบนแท่นต้องจากแผ่นดินสิ้นดี ไปอย่า งไม่มีพรมแดน
เห็นพ่อกอดรักแม่ ลูกก็แย่ทั้งสอง พี่จะกอดประคอง จะกอดน้องให้แน่นพ่อก็โศกแม่ก็เศร้า เมื่อถึงข้าวขาดแคลน
เป็นอะไรกันหรือเปล่าพี่คะ
สร้างความเสียใจให้กับราชบุตรซึ่งยังเยาว์คนจันทสา
ไป ไม่เป็นไร สัญญากับพ่อ โตขึ้นมาเจ้าต้องแก้แค้นแทนพ่อและแม่ให้ได้
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อกระหม่อมท่านจะแค่แค้นให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ให้ได้
ขอบใจลูก ไป
ไปพี่คะ
กับเมืองเราลูก
เหตุการณ์ในท้องเรื่องแค้นเสน่หา.